วันนี้จะมาทำข้าวมันไก่ค่ะ อันนี้ก็ ซื้อไก่มาตัวหนึ่งเนาะ เราแยกเป็นสามส่วน ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระดูก เอ้ยไม่ใช่ เป็นหนังไก่เนาะ เราจะเอาไป เจียวเป็นน้ำมัน ส่วนนี้ก็จะทำเป็นน้ำซุปเนาะ กระดูกไก่ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เราใส่โครงไก่เข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะต้มให้เขาเดือด เสร็จแล้วเราจะมาใส่ขิง ตอนนี้เราก็โรยเกลือไปแล้วเนาะ ปิดฝาไว้ อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่ เราจะเจียวเอาน้ำมัน ตอนนี้น้ำก็เดือดมากแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตักเอาฟอง เราจะใช้เวลาต้มน้ำซุปให้เขาแบบเข้มข้นค่ะเพื่อนๆเนาะ ให้เขาสุก เราไม่รีบร้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปด้วยเลย อันนี้ต้องเบาไฟค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะกระเด็นเนาะ จะเบาไฟ เราจะเอาอะไรมาปิด ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราจะใส่กระดูกไก่ เอ้ย ใส่เนื้อไก่เข้าไป ในน้ำซุปของเราเลย อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย โอเค ตอนนี้น้ำซุปของเราก็ เอ่อ เข้าที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะตักออก เอาแต่น้ำไปหุงข้าวกับเพื่อนๆ เดี๋ยว เราจะใส่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนอันนี้เราก็จะผัด อันนี้เราจะผัดไอ้ข้าวเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำมันไก่ พอดีมันไหม้ไปหน่อยนึง พอดีไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆเนาะ ไม่เป็นไร ใช้ได้ กระเทียม โขลก วันหยุดอาหารของลูกๆ แล้วก็สามี ขิง พอดีขิงใหญ่ไม่มีเนาะ มีแต่เล็ก จะ ผัดให้เขา ไหม้นิดหน่อยก่อนแล้วเราก็จะใส่ข้าวไปผัด ตัก ใส่ข้าวไปผัดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะผัดข้าวเลย เราก็จะโรยเกลือไปหน่อยหนึ่ง เราจะใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆเนาะให้เขามีกลิ่นหอมจากข้าวเนาะ แล้วก็เร่งไฟสุก จะผัดให้ ไอ ข้าวเขาสุกอีกนิดหน่อยก็จะ พอแล้วค่ะ โอเคเราคิดว่าพอแล้วแหละประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่หม้อข้าวเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุป เนาะ อาจต้องเติมของเราเนี่ยอาจจะต้องเติมเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเนาะเช็คแล้วก็เติมเพราะว่าเราก็กะ ประมาณน้ำไม่ถูกเหมือนกันเนาะบางทีเวลาใส่น้ำเยอะก็จะเช็ค ก็จะใส่พอประมาณก่อน แล้วเราก็จะค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆ เสียงดังไปหน่อยเพื่อนๆแฟนก็ตัดหญ้าอยู่หลังบ้าน ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อนสองอาทิตย์กว่าเลยตก แล้วก็ต้องตัดนะไม่ตัดเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนไก่นี่ก็จะน่าจะสุกแล้วแหละแต่ว่า เออ เรายังไม่ตักออกเนาะ เราอยากให้เขาสุกมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเติมเดี๋ยวรอ ใส่ไอ เราจะเพิ่มน้ำเดี๋ยวรอดูข้าวก่อนว่าเขาจะสุกหรือยังเนาะ เราจะเพิ่มน้ำแล้วเราจะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะตัก เอ่อไก่ เดี๋ยวเราจะตักไก่ออก แล้ว ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะบอก เสร็จแล้วเราจะทำน้ำซุป ไก่ก็สุกแล้วแหละ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไอ กระดูกไก่เนาะอันนี้ก็จะทำเป็นน้ำซุป เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำแล้วก็จะ ใส่ โอเคเนาะตอนนี้เราก็ตักไก่ออกแล้วน้ำซุปเราก็เพิ่มน้ำแล้วเนาะ เราก็จะใส่ แครอทเนาะมันมีอยู่แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ แล้วก็ใส่ หัวหอมค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ไม่มีผัก เนาะอันนี้ก็ทำเป็นน้ำซุป ข้าวเราก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเนาะ เราจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยด้วย ให้เขามีรสชาติหวานเนาะ น้ำซุปหวานแค่นี้ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับเพื่อน เดี๋ยวรอให้เขาเดือด ก็น่าจะเสร็จ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองทำน้ำจิ้มดูเนาะ เดี๋ยวนี้ใส่ที่หลังกัน เอาไว้ก่อน พริกกระเทียม แล้วก็ข่า ไอ้ พริก โอเคเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็เป็น สูตรทำไอ้ ไอ้น้ำจิ้มข้าวมันไก่เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวมันไก่ของเรา ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เนาะ ใช้เวลาทำนานมาก มากจริงๆเนาะ แต่ว่าก็คุ้ม เนาะ ลูกๆกับสามีเขาชอบเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเราเนาะ เพอร์เฟกต์เลยค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มพอดีเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำซุปเนาะ น้ำซุปโครงไก่หรือกระดูกไก่ กำลังร้อนๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมา มากินข้าวด้วยกันเนาะ โอเคเนาะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย